นี่คือธรรมชาติ ของความเก่า มันเกิดอะไรขึ้นกับความเก่า เห็นนะ ธรรมชาติความเก่ามันจะบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงนะครับ พระองค์นี้มีการเปลี่ยนแปลงยาวนานมาแค่ไหน นะครับ สิ่งหนึ่งเลย เพื่อนๆเข้าใจไหมว่าพระยุคดั้งเดิมนั้นน่ะยุคแรกๆเลยเขาจะไม่ใช้น้ำมันตังอิ๋วในการมาผสมหรอก เราเคยฟังนิทานนิยายใช่ไหมว่า สมเด็จโตทำสร้างพระอยู่แล้วก็มีหลวงหนึ่งนะข้าม ฝั่งมาเห็นพระที่สมเด็จโตท่านสร้างแล้วก็มาให้คำแนะนำสมเด็จโตว่าต้องใช้น้ำมันตังอิ๋วเข้ามาเห็นไหม อันนั้นน่ะคือบทเริ่มต้นของการนำพระเก๋เข้ามาสู่ระบบ นะครับ คือในยุคดั้งเดิมของสมเด็จโตท่านสร้างพระนั้นน่ะ ไม่ได้มีส่วนผสมของน้ำมันตังอิ๋วอย่างที่ เราทั้งหลาย เคยเข้าใจกัน นะครับเพราะว่าส่วนผสมแบบนี้เนี่ยจะเป็นส่วนผสมของน้ำอ้อยเคี่ยวน้ำผึ้งและก็กล้วยน้ำว้าสุกนะครับเป็นตัวประสาน เราก็เลย จะเห็นว่าเนื้อหาของพระจะเป็นลักษณะแบบนี้แหละครับนะครับไม่ได้ผสมน้ำมัน นะครับ ตัวประสานไม่ใช่น้ำมันนะ แต่ตัวประสานเนี่ยคือสารนินทรีย์นะครับก็คือ สิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติน่ะพวกน้ำผึ้งน้ำอ้อยเนี่ยนะ เนี่ยเพื่อนๆสังเกตดู กระบวนการผลิตแบบนี้ความเก่าแบบนี้ มีอายุประมาณเท่าไหร่ อันนี้แหละคือสิ่งที่เราใช้ในการ เปรียบเทียบ ถ้านะเราดูสูตรเนื้อเนี่ย เนี่ย สูตรเนื้อเนี่ย นี่ สูตรเนื้อนี่ นะ เก่ากับ95ไหม สูตรเดียวกันกับ95ไหม ใช่ไหม เราดูสูตรเนื้อได้แล้วเห็นไหม และความเก่าแบบนี้มันเก่ากว่า95นี่แหละคือสิ่งที่เราจะอธิบายว่า กระบวนการผลิตของเขาเป็นกระบวนการผลิตแบบดั้งเดิมนะครับอยู่ในยุคไหนเราไม่รู้หรอก เราก็ค่อยๆหาข้อมูลสันนิษฐานกันไป ว่าพระแบบนี้ พิมพ์ปกโพแบบนี้ แรกเริ่มเจอที่ไหนใช่ไหมเจอที่ไหนเขาก็จะใช้ที่นั่นน่ะเป็นบรรทัดฐานว่าชื่อพระเนี่ย ปกโพแบบนี้ เจอที่วัดระฆังก็เป็นพระวัดระฆัง นี่ครับนี่คือพระสมเด็จโต พระสมเด็จวัดระฆังแท้ๆ เห็นนะ นี่ สูตรเนื้อแบบนี้ ความเก่าแบบนี้ เกิน100 ปีหรือเปล่า เห็นไหมเกิน100 ปีหรือเปล่า นี่แหละเนื้อหาความเก่าความเป็นพระแท้มันเกิดจากกระบวนการผลิตแหละพอผลิตออกมามันก็แท้แล้ว แต่ที่มันไม่แท้มันไม่แท้เพราะอะไรครับ มันไม่แท้เพราะ ผิดเนื้อผิดพิมพ์ ความเก่ายังไม่ได้แล้วเขาจะใช้ตัวไหนมาเทียบ คือผมจะบอกเพื่อนๆอีกอย่างหนึ่งว่าพระสมเด็จเนี่ยนะ มีการสร้างหลายวาระ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระที่สร้างยุคหลังนะครับเป็นพระที่ลูกศิษย์สร้างนั้นน่ะ นะ ก็จะมีการล้อพิมพ์ของอาจารย์มา เห็นไหม เนี่ย ทำไม พิมพ์ปกโพ เก่าแบบนี้ มี เห็นไหม อย่างนี้เขาเรียกว่าอะไรอย่างนี้เขาเรียกว่า เป็นพระดั้งเดิมต้นฉบับ และเพื่อนๆสังเกตดูนะ เส้นซุ้มลักษณะของเส้นซุ้มเนี่ยนะการแกะแม่พิมพ์ เป็นการทำแบบ ควบคุมการผลิตไม่ได้เลยช่างที่แกะแม่พิมพ์เนี่ย เห็นงานไหม เห็นงานการแกะแม่พิมพ์แบบนี้แล้ว เพื่อนๆคิดว่า เป็นฝีมือของช่างชาวบ้านหรือช่างหลวง หรือช่างมันเถอะ เห็นไหม ลักษณะการแกะแม่พิมพ์แบบนี้เนี่ยเป็นลักษณะของ ช่างยุคไหน นะแล้วโครงสร้างของงานศิลปะเพื่อนๆสังเกตดูวงแขนขาฐานพวกนี้ความคมชัดของพวกนี้การกดแม่พิมพ์เนี่ย เห็นไหมมันควบคุมการผลิตไม่ได้ เมื่อควบคุมการผลิตไม่ได้ แต่ละองค์ที่ออกมาเนี่ยจะไม่เหมือนกันสักองค์ ดังนั้นเมื่อพระไม่เหมือนกันสักองค์เลยเนี่ย คุณจะบอกว่า ต้องจำพิมพ์ เห็นไหมการจำพิมพ์เนี่ยมันก็เหมือนกับการจำว่าลักษณะของ คนเป็นแบบไหน แล้วทีนี้ ความเก่าแบบนี้ เก่ากว่า85ไหมใช่ไหมอย่างที่บอก เนื้อหาความเก่าแบบนี้ เก่ากว่า2485ไหม สูตรเนื้อแบบนี้เป็นสูตรวัดระฆังใช่หรือไม่ อันเนี้ย ถ้าเราเข้าใจตัวนี้ละเราจะอธิบายได้มีคำตอบได้ คือ สิ่งที่ ผู้สอนเนี่ย นำเสนอก็คือ ให้ความรู้เพื่อที่จะเป็นพื้นฐานนะครับเป็นพื้นฐานให้ท่านเนี่ยไปต่อยอดไปค้นหาความจริงได้โดยที่ ให้วิธีการตกปลาอย่างผมบอกว่า เพื่อนต้องมีพระสมเด็จของหลวงปู่นาคเอาเป็นสารตั้งต้นเป็นตัวเปรียบเทียบแต่ถ้าเมื่อไหร่เนี่ย ท่านยังสงสัยว่า มันจะใช่ไหมแท้ไหมยังไงโดยที่ว่าท่านยังไม่มีพระสมเด็จหลวงปู่นาคเป็นตัวเปรียบเทียบเนี่ย มันก็ ไม่สำลิดผลนะ คือคุณยังไม่ได้เปิดหนังสือหน้าแรกเลยในการเรียนรู้อ่ะใช่ไหมครับ โอเคนะ